ตลอดปี 2564 ที่ผ่านมา บริษัทสยาม Lek Thai อุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และกลุ่มบริษัทในเครือ ได้ผลิตสินค้าที่มีมาตรฐานและคุณภาพ อาทิ แผ่นหลังคาเมทัลชีต แผ่นหลังคา PU โฟม และรูปลอนต่างๆ อีกมากมาย อีกทั้งมีน้ำยา PU โฟมไว้บริการ รวมไปถึงจัดจำหน่ายเครื่องจักรผลิตแผ่นหลังคาครบวงจร และเหล็กม้วนที่ส่งออกทั้งไทยและต่างประเทศ ขอขอบพระคุณลูกค้าและผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้สินค้าและบริการด้วยดีเสมอมา เราสัญญาว่าในปี 2565 เราจะยังคงยึดมั่นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ในการพัฒนาสินค้าและบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป Happy New Year สวัสดีปีใหม่ 2565